อิหยัง
อะไร
ไอ้คลิปไหนสร้างเดียวสู้ผู้บ่าว
คุยกับแม่อยู่ แม่ว่าไงแม่
สู้ผู้บ่าว
แม่แม่จานมานี่เด้อจานมาเล่นไพ่ <laughs> มื้อนี้ได้เมนูกันอัน ไก่ไต้น้ำค่ะบ่ได้ไต้เด้อกิบใส่น้ำตั้งครึ่งหม้อพุดบัวๆอยู่
อีหยัง
ไก่
เหรอ
จ้ะ
ก็ก็น้ำในโถอ่ะยังไง
น้ำ อืม ตอนนี้ช่าง เบาหน่อยเพลงหญิง ช่างไฟในตำนานนะคะ ก็ ติดตั้งไฟ
ทำช้ามากฉันนอนเล่นไม่ตื่นหนึ่งยังไม่เสร็จ
เออ ยังบ่ทันละเสร็จอยู่เขานอนเว้นตั้งบักอย่างโดน
ถ้าไม่เสร็จเขามาน่ะ
เอากินไปนอนคืนหนึ่งเด็กินนอนเท่าเก้าอี้เนี่ย
ผู้ใดนอนเป
บ่มีเปรมันแดดซอง
ใครจะนอน
ไม่เหยียบซ่องหนากัน
โอ้ยเฮียลำบากเฮียคือบ่กังเฮ็ดโฮมให้ผู้สาวเนี่ยผู้สาวนอนตากแดดอยู่
ก็ได้ว่านอนบ่นอนเก้าอี้
บ่ที่แรกเขาก็นอนอยู่ทั้งเปแหละบัดนี้แดดมาส่องนะก็เลยเข้าไปในบ้าน
เออแกแดดมาซอง แดดมาซองก็เลยไปนอน
ฉลาดไปเปิดแอร์นอน
เอ้าก็หูอยู่มันร้อนสิมานอนหยังนำจั่งซี้เนาะ
นอนในตื่นหนึ่งผุน
ก็นอนไปนอนเว้นพอได้สู้ตอนยามแลงอะนะ
เหยียบลุกมาก
หาวคักดอกยามแรง
หึ
หาวคัก
อืม โอ้ยมื้ออื่นต้องไปนา มาเด้อมื้ออื่นสิพาไปเก็บบักค้อ
ต้องต้องให้แต่งตัวแบบไหนมา
เฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปเก็บมะคอขาย
ฮะ
ใส่เกงขาสั้นมาเหรอ
ใส่กางเกงแดงใส่เกิบบูท
เอ้ยใส่เกงสีแดงอีกแล้ว เปลี่ยนสีบ้าง
เอา
เขามีสีแดงกับสีดำ
เออใส่ใส่สีหยังมาก็ใส่มา
ใส่เกงสีดำใส่เสื้อสีแดงมัน
เขาจะว่าผู้สาวใส่กางเกงแดงเนาะ
อืมเอาสาวกางเกงแดงเนาะสิพาไปเก็บบักค้อมื้ออื่น
ใส่ทู่
ใส่สั้นๆนี่เด้อเราก็สิพาย่างไปย่างไปตำหญ้าคานะพอมีแรง
ใส่ทู่พี
อู้ขาลายหมดเลย
แก้ขั้นนะ
ก็บอกให้ใส่เกิบบูท สิพาไปต่อยบักค้อบักค้อหลายสุกแซ่บนำ
กี่โมงดีพรุ่งนี้
เราอะสิไป ก็แต่เช้าแหน่มันสิได้บ่ร้อน
แจ้งว่าไฟเด็กแจ้งว่า
ตื่นจักโมงฮะ
แจ้งว่า
เอ้ยงามแท้
อืมงามสีเขียวสวย
อืมแสบตาเลย มาแล้ว
ไฟเบรกเด้นี่
อยากพามานะแบบ
เป็นตาสีดาว
บดาดอก
บ่นะบ่มันบ่ได้แจ้งแบบว่าแสบตาแหมมันเป็นออกโทนเขียวแหม
อยากพามา เอ้ยทำไมถึงต้องมาเลย
สีเขียว
เอาเกณฑ์มันคุ้มเหยียบมันคือบ่แจ้งนักเนี้ยมันไปเหยียบค่ะ
<laughs> อีหลีนะ โอ้ให้สร้างเขตไปเหยียบเบรกไปเหยียบคาด มันก็เลยบ่ติดแม่นบ่ก็เลยมาคุมเฮ็ดใหม่แม่นบ่ว่าเจ้าของเฮ็ดไฟบ่ผ่าน
อืมเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดอยู่เบิดมือเลย
เอ้ยเฮ็ดอยู่เบิดมื้อเฮ็ดบ่ติดนั่นนะที่ได้ได้ลูกเหยียบคาด
มันไม่มีไฟขาด
ก็เดินผ่าน
ไฟเลี้ยวบ่นั่น
เอาก็แค่ไม่รู้จักกัน
อันใดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเบิ่ง
ทำไม
ไฟเลี้ยวเบิ่ง
ก็เดินผ่านก็ผ่านเฉยๆก็เหมือนไม่รู้จักกัน
ฝั่งนี้ ไฟสีแดงคืออิหยัง
เนี่ย
ไฟแดง เบรกเบิ่ง
ทำไม
อ๋อสีแดงติด
ทำไมใจมาก
ไฟถอย ไฟถอยกับตัวนี้หลอดใหญ่ติด
ก็วันนั้นแหละดีแล้ว
แต่เฮาเฮามักเด้อันไฟท้ายแจ้งๆจังซี่แหมกิบ
อืม
สำหรับคนที่เฮาขี่รถตามดากแหม
แมนมันเห็นชัดดี
เฮา แม่นมันชัดดียามเขาสิเลี้ยวยามเขาสิแซงซี้แหม
อ๋อ
อันนี้ไฟถอยแม่นบ่เออแจ้ง นี่แบบเนี้ยมันจั่งเขาสิด่านี่
อืมนี่มันแจ้งผล
อืม
แต่ก็ไฟถอย
ก็รู้อยู่
เอาแต่ก่อนรถกระบะเขาก็สว่างแบบนี้
ก็เข้าใจไม่ไอ้ คันบางคันวิ่งอยู่ตามถนนน่ะไฟท้ายเขายังซี้เดะจักเขาสิติดเฮ็ดหยังเราบ่เข้าใจเลย ไฟถอยแจ้งดี
พอแล้วแสบตา
ตัวนี้เบรกเบรกบ่แสบตาดอกเพราะว่ามันมันออกเขียวเนาะ
ใช่
เรามักเลยแจ้งๆจั่งซี้ยามขับรถตามดากเด้อโอ๊ย
สวย
บางทีรถอั่นไฟไฟมันขึ้นอิหยังแบบเป็นหมอกแล้วแหมมันแทบสิมองบ่เห็นเลยอะ ขี่รถตามดากรถใหญ่จั่งซี้อะแบบเนี้ยแหละชอบ เราขับตามมันสิได้ระวังไงไฟเบรกไฟหยังจั่งซี้
ลูกเตือนมากกว่า
ปลอดภัย มา
หมอเครื่องชาร์จแบตมาเห็นไหม
อะไรล่ะ
ตีสี่มาไว้ใส่นี่
ของมันก็มีบ่
มี
พรุ่งนี้หาไม่เจอ
มันชาร์จหมอสิบสองโวลต์
เอาโทรบอกมันเอา ถ่ายคลิปอยู่ เมนูไก่ สามร้อยมื้อนี้กับข้าวแลง กินจักคน กินสิบคน
อยู่วัด พระ
หึ
มาหลาย
เฮ็ดอิหยังอยู่วัด
แปดตอนเช้ามาเอาบุญนำกัน
ผู้ใด
อุ้ยเขาสวดอยู่ติ
หึ
เขาสวดอยู่บ่ สิบแปด
ฮะ
ไทย
สิบแปดตอนเช้ามาเอาบุญนำกัน
ผู้ใดชวน
อายสู
สาวยโส มาเอาบุญนำกันอยู่ไส
แอบว่ะ
เอาสิบแปดกับอยู่นี่เด้
อยู่
ฝนมันสิมาบ่
จักเลย
ใจรักขนาดนั้นบ่ เฮ้ยน้ำพันน้ำมันแพงนะน้อง <laughs>
แค่ว่าลูกพี่คิดฮอดลูกพี่อยากมาหา
อ๋อ ให้ห่อเหล้าขาวมานำเหล้าขาวอุบลมันแซ่บเขาว่า มันบ่คือกันบ่วะเราก็
มันสี่มันมีสามสิบห้า สามสิบห้าก็สี่สิบแต่บ้านเฮาอ่ะสี่สิบ
สามสิบห้า
เออมันสามสิบห้าไม่ใช่
แม่นบ่ บ่เราเราบ่กินดอกเราบ่รู้ดอกว่าแต่เห็นแต่ว่าหมู่เด็กน้อย ฝนมันซื้อมาฝากนะทีมงานมันว่าเออแซ่บเหล้าขาวอุบลน่ะแซ่บมันว่า
แดง
ไอ้วอดก้าอุบลนั่นนี่ที่พวกเขาจ้างติ๊กต็อกลงนั่น
อืม ปูสาทาแล้วเด้อสัปเหร่อเอ้ย
มา
ฟ้าวมาอยากมากินมาอยากนำอ้ายนี่อ้ายท่าอยู่สุกแล้ว
มาเด้อ เฮากระจองทีแล้วนี่
สองสาวนี้มาแต่บ่ายสามโมงแลงค่ะมื้อนี้
ใจรักแห้ง
ใจรัก
มาเฝ้ากินเฝ้าอยู่เฝ้ากินเนาะ
อืม
โอ้
น้ำมื้อสิไปพาไปสามเขาอยู่หน้า เอฟซี
บ้านบ่มีบ่
อืม
อัน เอฟ ซี โทรมาเนาะวันนี้จะไปกินข้าวที่ไหนเนาะคุณว่า
อืม
ถามว่าไพ่นี่ เออผมก็ <laughs> ไปกินข้าวที่ไหนวันนี้
อืม
อยู่บ้านไม่มีหม้อหุงข้าวเหรอคุณว่า
เอ้ย
<laughs> จะบอกเออแค่นี้ล่ะ
<laughs>
<laughs> ทำนี่
ซื้อไม่กูตีวันนี้
ตลอดแสลค่ะซื้อหม้อหุงข้าวไอ้ตี
ก็บอกว่าซื้อหม้อหุงข้าวมาส่งแหน่อยู่บ้านมันมีหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวเสียแล้วมันกินบ้านหมู่ว่าสิ
ซื้อหม้อ ส่งแน่เด้อ บัลลังก์สิได้หุงข้าวให้หมูกินน่ะนะ
อืม
หมูสิได้ไปกินข้าวอยู่บ้าน
โอ้ยเมื่อหลังมาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นดีกว่า
เดี๋ยวรอเสร็จนี่แหละสิพาผู้สาวไปถ่ายคลิป
เออเธออยากกินน้ำยาขนมจีนอ่ะ
มื้ออื่นก็ซื้อมาติล่ะ
อีกแล้ว
เออ ก็มาเฮ็ดกินยามแลง
บ่เกือเฮ็ดแซ่บหรือน้ำยา
สื่อตีนมาก
น้ำยาบ่เกือเฮ็ดแซ่บ
ต้มแบบเปื่อยๆอ่ะแบบดูดกรึบเลย
เออ ก็ซื้อขนมจีนกับซื้อขนม ก็ตีนมาทำกินตอนเย็น ซื้อผักมาเยอะๆ
ได้
ถั่วกับถั่วงอก
อ้วนไม่อ้วนจะไปไหน
ไม่อ้วนหรอกกินขนมจีนไม่อ้วนจริงๆ
ไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าเราหิว
มาเดี๋ยวเธอก็มาเผาเผาปลูกเผาเต็มอยู่กะทิมันๆ น้ำยาไก่บ่
ขอขูดได้ไหม
น้ำยาไก่บ่
ยาไก่มันบ่แซ่บมันบ่หอม
ใช่
เอาสุดมัดหมี่มาเด้อมาขูด
เอาปลาทูน่ะน้ำยาปลาทู
เออน้ำยาปลาทูก็ใส่ตอนไก่นั่นก็ได้
ไอ้สุดมัดหมี่เนี่ยเอามันสองทุ่มกว่าตัวนี้
เออ
ขี่มอไซค์ไปได้อันมารับสายนี่
ผู้ใด สองทุ่มแล้วนะ
ที่สองทุ่ม
เอ้ย คือมันคือ คือแต่เว้นอยู่ว่ะ เอาสองผัวเมียนว่าสิมาคือหยังมาแท้ จ้าจ๋าแชทหาเขาเบิ่งเขาสิมายามใดใส่กี่ข้าว กินข้าวแล้วก็นอน โอ้ยอ้วนแท้
มันเหลือนี่กางเกงแน่นแล้วนี่
อ้วนหยังทุเรียน
ใส่กางเกงมื้อเช้า
กินทุเรียนสองมื้อละ สั่งทุเรียนกับเพื่อนมา อันนี้ของสัปเหร่อมา happy birthday แต่มื้อวาน เฮ็ดคือจั่งหมู่เรา อั่น มักกินนี่เนาะ
อืม
ขนาดมีของฟรียังบ่มีผู้ใดกิน ก็สิไปกินเด้ออันน้ำแดงโซดา น้ำแดงในตู้เย็นทันละเบิดตั่ว บีบมะนาวนิดหนึ่ง โอ้ย มีแรงเลยอากาศร้อนร้อนจั่งซี้ หันไปหาเฮียโทรศัพท์เบิ่งบ่ได้เลย
มีสัตว์ป่า
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดแก๊สก่อนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กับข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวหมู่มาเดี๋ยวสิรวมโตแล้วถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะ พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกมื้อนี้กินข้าว สวัสดีค่ะ